ก็เดิมเนี่ยชาวสวนของแถวนี้เนี่ยก็จะไปปลูกอยู่ที่แถวภาคตะวันออกนะครับ หลังจากนั้นมาก็เอาวิชาการความรู้เนี่ย พร้อมกับต้นพันธุ์เนี่ยมาปลูก ที่จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ พอปลูกไปผลผลิตออกเนี่ยมันกลายเป็นความต่าง นะกลายเป็นความต่างทั้งที่พันธุ์อาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน นะครับ นะครับก็โดยสรุปก็คือจากการวิจัยจากการทำงานของหลายฝ่าย ก็เห็นว่า ส่วนที่มีผลมากก็คือในเรื่องของดิน นะครับ ครับเพราะดินในแถบเทือกเขาพนมดงรักในส่วนของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยอำเภอกันทรลักษ์ขุนหาญ แล้วก็ศรีรัตนะเนี่ยมีดินจะมีลักษณะเป็นสีแดง นะครับร่วนสีแดงนะซึ่งจะมีธาตุอาหารต่างๆที่มีความจำเป็นต่อทุเรียน นะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ได้มีการตั้งชื่อว่า ทุเรียนอัตลักษณ์นี้ว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับ คือในหนึ่งลูกทุเรียนเนี่ยถ้าเราจะมองแล้วก็มองเข้าไปในตัวลูกเนี่ยนะฮะ มันก็จะมีอยู่สามส่วนก็คือส่วนเปลือก นะแล้วก็ส่วนเนื้อแล้วก็ส่วนเม็ด ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ยถ้ามองสามส่วนเนี่ยเปลือกเขาจะบางครับบางมาก ทุเรียนศรีสะเกษจึงจะเป็นทุเรียนที่แกะง่าย ในส่วนที่สองก็ส่วนที่เป็นเนื้อ เนื้อจะมีความหนา นะครับหนา แล้วก็ส่วนที่สามในสุดก็คือเรื่องของเม็ด เมล็ดเนี่ยเขาจะลีบนะลีบเล็กยิ่งแก่จัดเนี่ยลีบเล็กมากครับเพราะนั้นเนี่ยในสัดส่วนเนี่ยคุณภาพในสามส่วนนี้เนี่ยส่วนที่เยอะก็คือส่วนที่เป็นเนื้อ แล้วด้วยความที่ดินดีดินมีอัตลักษณ์แล้วก็มีน้ำดีอากาศดีมีความเหมาะสมก็ ทำให้ทุเรียนของ เนื้อของทุเรียนนี่จะมีกรอบนอก นุ่มใน นะครับแล้วก็มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เวลาเราทานไปเนี่ยกลิ่นหอมจะขึ้นจมูกเลย นะครับตัวนี้ก็เป็นเป็น เป็นส่วนที่มีความสำคัญนอกจากนั้นสิ่งที่เป็นความต่างเนี่ยบางทีเนี่ยทุเรียนศรีสะเกษเนี่ย สุกเนี่ยไม่รู้เพราะว่าไม่ค่อยมีกลิ่น เพราะฉะนั้นทักษะหรือความเชี่ยวชาญในการที่จะทานทุเรียนศรีสะเกษให้อร่อยเนี่ยก็คือต้องใช้เทคนิคในการนอกจากจะนับวัน ที่ชาวสวนปลูกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ตอนแก่จัดจริงๆเนี่ยก็จะต้องใช้วิธีการเคาะนะถ้ามันอาจจะไม่มีกลิ่นเลยถ้ากลวงหน่อยๆเนี่ยเริ่มละทุเรียนสุกถ้าท่านใดชอบทานที่กรอบนอกนุ่มในเนี่ยโอ้ตอนนี้กำลังสุดยอดเลยนะครับเนี่ยก็เป็นเป็นอัตลักษณ์ทุเรียนที่ไม่เหมือนใครแล้วก็รสเขาก็จะไม่หวานแหลมนะครับจะมีความมัน นะครับจะมีหวานมีมันแทรกซึ่งทานแล้วเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไม่เลี่ยนนะสามารถทานได้เรื่อยๆครับ แต่ละปีโดยโดยภาพรวมก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภา นะครับ กลางเดือนพฤษภา ไปถึงเดือนกรกฎา นะครับ ซึ่งจุดที่น่าจะมีทุกทุเรียนออกที่สุดมากที่สุดก็อยู่ในช่วงของเดือน มิถุนายนนะครับ แต่ปีนี้เนี่ย พี่น้องชาวสวนว่าอาจจะมียาวไปถึงเดือนสิงหา เพราะปีนี้ทุเรียนจะ ติดดอกหลายรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ทานทุเรียนยาวๆกันนะครับ หลักๆเนี่ยทุเรียนเราเนี่ยได้จด ได้จดเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ก็คือ จี ไอ นะครับในพื้นที่สามอำเภอก็คืออำเภอกันทรลักษ์อำเภอขุนหาญ และอำเภอศรีรัตนะ นะครับเพราะนั้นเนี่ยในพื้นที่เหล่านี้ก็จะมีก็ใช้ชื่อว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษได้ ได้เท่านั้นนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยสะดวกมากครับใช้วิธีออนไลน์สั่งซื้อจิ้มจิ้มจิ้มอยู่ในครัว ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะฮะซึ่ง เรามีอยู่สองระบบนะที่เป็นหลักๆอยู่ตอนนี้ก็คือขายทุเรียนเป็นลูก นะครับผ่านทางออนไลน์อันที่สองก็คือท่านไม่ต้องลุ้นมาก นะครับก็คือสั่งแบบพร้อมทาน ซึ่งเรามีกระบวนการในการที่ เลือกภูสวยๆแล้วก็จัดเข้ากล่องสวยๆนะมีคุณภาพแล้วก็อัดเข้าไปในรถตู้เย็นแล้วก็กล่องโฟมนะครับไปถึงแบบยังสับเหมือนเดิมนะครับสามารถเก็บไปได้นาน ก็เป็นสองลักษณะที่ให้บริการนะครับก็อาจจะแนะนำว่าช่องทางจริงๆก็ชาวสวนเดี๋ยวนี้เขาก็ มีความสามารถในการค้าขายนะฮะด้วยหน่วยงานต่างๆได้มีการมาส่งเสริมอาจจะค้าขายออนไลน์จากสวนโดยตรงแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือทาง จังหวัดร่วมกับหอการค้ามหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็สำนักงานการท่องเที่ยว สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยก็มาพัฒนาระบบการที่มีการสั่งผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลาวาทุเรียน ดอท คอม นะครับถ้าเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็จะมองเห็นว่า สวนในศรีสะเกษนี่มีสวนไหนบ้างนะครับท่านชอบสเปคไหนสวนไหนสามารถที่จะทำคำสั่งซื้อได้เลย นะครับแล้วก็ทาง สวนต่างๆเนี่ยก็จะจัดส่งทุเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน นะครับให้ท่านถึงบ้านเลยนอกจากนั้นก็จะมีผู้ที่ทำหน้าที่ในการค้าขายหรือการแปรรูปการแกะทุเรียนแล้วส่งเป็นพร้อมทานก็จะมีข้อมูลอยู่ในเว็บไซต์นี้นะครับสามารถที่จะดำเนินการ ได้โดยตรงและสั่งซื้อได้โดยตรงเลยครับสะดวกมากครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะฮะเปลือกบาง กรอบนอก นุ่มใน กลิ่นอ่อนๆ ทานละมุนลิ้น เนี่ยฮะ กลิ่นไม่ฉุนละมุนลิ้นนะทานแล้วจะมีความสุขครับ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษครับ อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษครับ ช่วงนี้เชิญเที่ยวทริปที่ศรีสะเกษครับอาจจะมาโดยกลุ่มย่อยๆกลุ่มเล็กๆนะฮะภายใต้การดูแลซึ่งกันและกันภายใต้มาตรการทางด้านสาธารณสุขครับ